กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หนูดีกว่าด้วยนะคะ
ฮัลโหล1 2 3
ฮัลโหล1 2 3 4
ฮัลโหล 3 2 1โอ้โหไม่รู้เสียงเพลงเข้าไปหรือเปล่าคะถ้าเสียงเพลงเข้าไปแล้วก็
7
โดนแบนแน่นอน โอเคลิลลี่อ้าวลิลลี่อยู่ไหน
เขาเล่นไปแล้ว
ทำไมอ่ะ
เขาต้องให้เหยียบให้โดนข้างบนที่เขาบอก
ไหนอ่ะ
มีบอกอยู่เห็นไหม
เอ้ย ป้าแพ้ไปแล้วเหรอ ต้องดูลิลลี่เล่นอย่างเดียวเหรอ
ใช่ ใช่ค่ะ
คือไปเหยียบลงไปปั๊บมองซีมองเต้งเหรอเอ้ยลิลลี่ไม่เห็นแล้ว
ริกโต
เฮ้ยลีเขาเส้น เฮ้ยลิชนะเขาด้วยเหรอ
นี่เป็นที่สี่เลย
แล้วจบแล้วทำไง ไหนไหนลิลลี่บอกป้าใหม่สิเอ้ยป้าเจอรี่แล้วป้าเจอรี่
ก็คือเขา จะมีบอกอยู่ว่าจะมีโลโก้ไหนขึ้นมาแล้วพวกเราต้องให้เหยียบตรงนั้นทัน
แล้วขึ้น ป้าได้รางวัลด้วยเลดี้เลดี้เลดี้ก่อนเก็บเธอมาแล้วค่ะ สาม
เสียงเพลงติดเข้าไปเรื่อยๆนี้
เสียงมันติดเข้าไปด้วยเนี่ยเอ้ยลิลลี่รับรางวัลยังป้ารับรางวัลมาหมดแล้ว ของกิ
บ้าบ้าไม่เดี๋ยวก่อน
ลิลลี่อยู่ตรงไหน
บวชให้
โบทโหวตมาแล้วไหน
ตาเขาโหวตป้าตามพี่มาเลย one two go
แมคโดนัลล์
แม่ยอมกัน
อ๋อมันจะมีหมดเวลาด้วย
สวยแล้วเอาก่อน
เฮ้ยป๋าไม่กล้าโดดไปป๋าเลยยืนรออยู่ตรงนี้ อ๋อป๋าเข้าใจแล้วมันจะเป็นกันนะโอ้เบอร์เกอร์คิงเบอร์เกอร์คิง แย่แล้ว 3 2
เอาตัวนี้ก่อนเราจะเอาตัวไหนก็ได้เอาวอลเกอร์ก่อน
โอ้ยเจ็ดชิวเจ็ดชิว พิซซ่าฮัทพิซซ่าฮัทพิซซ่าฮัท แล้วไหนพิซซ่าฮัทอ่ะ
เราจะต้องตรงนี้ก่อนเลยแล้วกัน
เออต้องเอาตัวนี้ก่อนเอาตัวนี้ก่อนนะ
จอดตรงนี้อย่างด่วนเลย
โอ้ยเจ็ดชิวเจ็ดชิว โดมิโนโดมิโนพิซซ่าโดมิโนพิซซ่าโดมิโนพิซซ่า ต้องหยุดแล้วล่ะลี่
ไม่ต้องหยุด
ต้องหยุดแล้วล่ะ
ไอ้กระโต เอา
โอ้ รีบไปแล้ว
เฉียดนิดเดียวอ่ะ
โอ้ ป้าป้าที่หนึ่งป้าป้าที่หนึ่งโอ้เย่เอ้าทำไมป้าป้าได้ที่สามอ่ะ
เฉียดนิดเดียว
มีคนไปเร็วกว่าป้าอีกเหรอ
one two three
มีคนไปเร็วกว่าป้าอีกเหรอ
ไปพอเกียร์แตกขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้ยเกมนี้สนุก มีคนสนุกมีคนยิ่งกว่าป้าอยู่เนี่ยเอา
ป้าป้าบอกตอนป้าป้าบอกตอนนี้ยูทูบ
ยูทูบเบอร์ Popular Netflix Roblox
Roblox
มี Robux ด้วยเอา3 2 1จะไปแล้ว
Go go
game start in 5 4 3 2 1 0ไป เอาไปแล้วค่ะเอาไปไหนนะ
ออฟสตาร์11 10 10
บทเขาบอกให้โหวต
9
for logo
8 7 6 5 4 3 2 1
เขาให้โหวตใหม่แล้วคะ อันนี้โลโก้กีฬานะลี่ เอามันกลายเป็นโลโก้กีฬา
อะไรนะ แต่ไม่กบกบ
ไป Spotify Spotify
What's that one you come on my set
Spotify Spotify Spotify
เอาตรงนี้ก่อนจุดตรงนี้อยู่
ไปหยุดก่อนไปหยุดก่อนไปหยุดก่อน
ไอเจน่าซาแน่เลยไอ้ก็ตรง
โอ้ PlayStation PlayStation
PlayStation อยู่ไหน
PlayStation โอ้ โอ้โอ้ ฝาลื่นเห็นฟ้าโดดไปว่าเมื่อกี้นี้ฟ้าโดดไปแล้วฝาลื่นมาเต้าเอ้ย ลีรอดไหมเฮ้ยลีได้ที่3เลย
รีสอร์ทแก้แตกขนาดนั้น
โอ้เมื่อกี้ฟ้าโดดทันแล้วฟ้าลื่น
ลื่นลื่นลื่นอะไรอ่ะ
ลื่นปื๊ดเลยลื่นปื๊ดล่วงไปนู่นเลยไอ้พ้นไหมพ้นไหม
ลื่น
กีฬาดีกว่าเอาดีกว่า
อันนี้ หนูทม เมื่อกี้ทำไมอย่างเงี้ยแล้วอย่างเงี้ย
ฟ้าโดดไปแล้วลื่นปื๊ดเลย
พูดไปเลย
เออ ฟ้าโดดไปแล้วลื่นปื๊ดเลยเอ้ยได้มีของรางวัล
สนุหยุดทัน
ได้อะไรอ่ะของรางวัลเอามาทำอะไรสัตว์เลี้ยงเหรอ สัตว์เลี้ยงมันจะช่วยทำให้เราเปิดอะไรขึ้นคะเป๊ปซี่เป๊ปซี่
โค้ก
หก
เป๊ปซี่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 เป๊ป
สี่หกห้าสี่
ซี่
เอ้ยตรงนี้ก่อนละ
ไปตรงนี้ก่อนเลยก่อนตรงนี้ก่อนเลยก่อน
เอ้ยทุกคนอยู่ตรงนี้ด้วยกันหมดเอาเบนโตไปแล้ว
เอาไป
โดมิโนพิซซ่าลีโดมิโนพิซซ่า
โดมิโนพิซซ่าโดมิโนพิซซ่าโดมิโนพิซซ่า
โดมิโนพิซซ่าอยู่ไหนเนี่ย5 4
4 3
สวยแล้ว
2สวยแล้ว
ว้าโดนกันหมดเลยค่ะไม่มีโดมิโนพิซซ่าเราใจร้อนไปหน่อย
เมื่อกี้เห็นโดมิโนพิซซ่าแล้วนะนี่ไงปานี่ไงโดมิโนพิซซ่าโอ้แต่พวกเราไม่หยุดอ่ะ
เอ้ย โอ้โหนี่ เยอะแล้ว โอ้ยคนเดียวเลยเหรอเนี่ย
ไอ้เขาชนะคนเดียวเหมือนเลยเหรอ
ไม่รู้มันเขารอดไปคนเดียวเลยเมื่อกี้ปลายเห็นล่วงตกมากันเป็นยวงเลย แล้วใส่เสลียงไปเราจะช่วยอะไรคะ เอ้ยปะเอามาสุ่มเสลียงได้ด้วยเหรอ ว่าหมูสิคนเดียวเลยอ่ะลี่เมื่อกี้เราตกลงมาพร้อมกันเป็นยวงเลยอ่ะ
ฮะเฟ้ฮะ ติ๊กติ๊ก
โอ้ยปลาได้พันเพชรลี่ มาสปินฟรี
จริงเหรอ
สปินฟรี2 ครั้ง
ไหนไม่เห็นมีเลยสปินสปุน
เนี่ยสปินฟรี2 ครั้ง
ยูทูบเบอร์ป้าป้าทำไมมีตัวหนูเข้าไปด้วยอ่ะเนี่ย
มีตัวปลาด้วย
มีตัวรีดด้วย
เอ้ยอันนี้ป้าเป็นชาวล็อกได้ไหม
เอ้ยป้าป้าลองเป็นตัวรีสิใช่ป้าลองเป็นตัวรี
เออมาเป็นชาวล็อกไหนตัวลี่อยู่ไหน
เนี่ยตัวรีแล้วก็เกิดเป็นตัว ไม่ทัน
เอาไปแล้ว
ป้าชาวน้องชาวน้องตัวเล็กๆ
ชาวล็อกเฮ้ยนี่ตัวอะไรยูทูบเบอร์เหรอป้าไม่รู้จัก
หนูไม่รู้จักกระโดดไปเถอะเถอะ
เอ้ย
เฮ้ยหยุดก่อนป้าหยุดก่อนอยู่ตรงไหน
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วรีบไม่ทันแล้ว
ป้า
โอ๊ยฟ้าวิ่งมาไม่หน่อย ฟ้าโลภมากไปหน่อยฟ้าจะไปถึงอีกข้างหน้าเองหัวกลมหัวกลมหัวกลมหยุดก่อนไหมหยุดก่อนไหมตัวเมื่อกี้โอ้ยเฉียดชิวเฉียดชิว
ใคร
โอ้ไม่ต้องหยุดอย่างนี้ก็ได้เหรอคะ
หนูกระโดดไปเลยก็ได้จริงๆ
โอ้ FTV
FTV อยู่ไหนวะเนี่ย
คำว่าทีวีเมื่อกี้เนี่ย
หนูไม่เจอหนูข้ามไปก่อน
นี่แหละ นี่
อะไรก็เชียด
เราโลภมากเราโลภมากไปหน่อยใช่ไหมเราจะไปให้ไกลที่สุด
เกิดอยู่
ไอ้ตัวนี้ดูยากดูยากมันตัวเล็กมันตัวเล็กแล้วดูยากป้าไปเปลี่ยนกลับเป็นตัวปลาคืน
FTV
มันตัวเล็กแล้วดูยากอ่ะ
สปีหนึ่ง
กลับเป็นตัวปลาคืน หรือป้าเป็นตัวลี่เอ้าตัวลี่เป็นตัวไหนอะ
ถ้วยห้าถ้วย ไม่ได้อ๋อเราพวกเรามองเห็นคนละจอกัน
นะคะ
ถ้าแล้วที่เป็นตัว
พานุเป็นตัวใหญ่
ไอ้ตัวนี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 ้ดีกว่าตัวนี้ตัวนี้สวย
ไว้เป็นตัวโหดนี่ดีกว่าโซนิก ลงบอกกับโซนิก
เมื่อหนูไปตัวนี้
โซนิกแว่นสายฟ้า มา รอบนี้ต้องจริงจังจริงจัง gaming แล้วเฮ้ยตัวนี้เขาเทพนี่นาลี่ดูสิ สัตว์เลี้ยงเขาบึ้มเลยอะ
ไหน
เนี่ย
เฮ้ย
ทำไมสัตว์เลี้ยงเยอะอย่างนั้นน่ะ
วันนี้โคตรเทพอะโคตร
แล้วเอามาทำไมอะสัตว์เลี้ยงอะ สัตว์เลี้ยงมันจะช่วยอะไรคะ
ไม่รู้
ป๊าลองเปิดดูไหม ต้อง7ถ้วยเหรอ เออไม่ทันแล้วต้องไปแล้ว
เลือกเองหนึ่งสอง
วิ่ง ได้อะไร ไอ้กดลูกผีลูกผี
ตัวเสิร์ช ไปอีกไปอีกต่ออีกต่อ
โอ้ปามองเห็นข้างหน้าไปหยุดก่อนแล้วกัน
อยู่ตรงนี้แหละ
เอาเพื่อนล่วงเพียบ
ดู
ลูกผีลูกผีแล้วลูกผีลูกผี
ลูกผีลูก
เอาเหมือนข้างหน้าจะไม่เจอเลยลี่ โอ้
อะไรกันต่อโอ้เฉียวเฉียว
ยเจียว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 เดินมาเดินมา ลูกผีลูกผีอีกแล้วลูกผีแล้วลูกผี
เยอะจุง
5 4ไหนอะลูกผีโอ
ไอ้กัน เฉียว้เฉียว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 
ยเจียว เจียว ไปรีบไป แมคโดนัลด์แมคโดนัลด์ไม่ต้องแล้วต้องแล้วโดดเข้าเส้นชัยไปแล้วแล้วกัน ว้าวไอ้ปลาไหมปลาที่สามปลาที่สาม
สัต
ปลาโดดเลยซัดเลย โอ้แสดงว่ามันต้องมีพวกไอ้นี่แน่นอนเลย เพิ่ม speed อะ พวกสัตว์เลี้ยงมันจะเพิ่ม speed ให้เรา ป้าว่าเราไปสุ่มสัตว์เลี้ยงกัน
ไม่ได้
เอ้าไหนอะนี่ไงสัตว์เลี้ยงมาแล้วเนี่ยป้ามี7ถ้วยป้ามี18ถ้วยลี่มีกี่ถ้วยโอ้44ไปสุ่มสัตว์เลี้ยงกัน
เฮ้ยเอาพี่ให้เล่นด้วยอยากเล่นเอาพี่ก่อน วันจูอัมโจจูแซ มา
รีบป้าสุ่มแล้ว15ถ้วย
สุ่มเลย
15ถ้วย epic ได้ epic อย่างเท่
โหสิ อีกรอบอีกรอบมัน
มันบวกอะไรเนี่ยสัตว์เลี้ยงปลาเนี่ย มันไม่รู้มันบวกอะไรแต่น่าจะโหดอะ
ไม่ลื่น
รีบเอาสัตว์เลี้ยงมายังเอ๊ะทำไมลี่เล่นได้อะ
มันมี obby ให้เล่นอยู่เมื่อกี้มิสเตอร์เบส
มาแล้วลี่
มีช่องเราวะ
มีช่องเราไว้เอาอันนี้เนี่ยคีราคาบอะไรเนี่ย ในช่องเขา ในช่องเขาอยู่ตรงนี้ก่อนแล้วกัน เพื่อนโอ้
เอาเพื่อน
โหเพื่อนไปแล้ว ลัคกี้บ็อก
เมื่อกี้ว่าหนูเคยดูช่องเขาอยู่
6 5 4 3โอ๊ย
ไปเล่นนะเพื่อน
ฟ้า
มา
จะกระโดดฟ้าโลภจัด ฟ้
บิตบิต
าจะกระโดดฟ้าจะกระโดดเมื่อกี้เนี่ยฟ้าโลภไปหน่อยอยู่ข้างหน้าเพื่อน
ฮะเมื่อกี้ฮะเกิดอะไรขึ้น
เฮ้ย เพื่อนโดดได้ไง
ต่อเข้าแล้ว
เราไปแอบดูลิลลี่ก่อนค่ะเราไปแอบดูลิลลี่ เราไปแอบดูลิลลี่ลิลลี่ลิลลี่สู้เขา ลิลลี่เข้าได้ไหมโอ้ลิลลี่เฉียดฉิว
หยุดก่อน เข้าเลย
ลิลลี่ล่วงเหรอ ลิลลี่เข้า โอ้ลิลลี่เข้าที่สอง ไม่ธรรมดาเนี่ยเฮ้ยพวกทุกคนตายหมด พวกทุกคนโลภมากหมดทุกคนกระโดดไปแบบสู่สองควางอับไก่โฟน สู่ความเคว้งคว้างอันไกลโพ้นเลยนี่ไงวะพี่สังเกตแบบ
ได้ป้าสมสัตว์เลี้ยงมาได้ไง
นี่ไง18ถ้วย17 ถ้วยใหม่
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
นี่จะเก็บไว้ตุ่มทีเดียวใช่ไหมมันเพิ่ม speed นะลี่
รู้แต่ไม่ต้องการ
นี่ระดับเราแล้วใช่ไหม
ระดับเราแล้วไม่ต้องการ มันมีเอ็น obby ให้ด้วยนะเนี่ย
แล้วมันได้อะไรไหม
มันมี obby มันให้ถ้วยมาหนูฟาร์มรัวๆ
ไหน
52ถ้วย
ป้าจะถามว่ารีบเอาถ้วยมาจากไหนเต็มไปหมดเลย
52ถ้วยหนูเล่นมาก่อนนะ
นี่เหรอนี่เหรอเล่น obby นี่เหรอ เอาแล้วเล่นไปถึงไหนมันถึงจะได้ถ้วย วิ่งวิ่งไปอย่างนี้แล้ว โอ้โอ้ได้ถ้วยแล้วโอ้โห
52ถ้วย
ไปรอบนี้ป้าต้องที่หนึ่ง โอ้โนพิซซ่าฮัทพิซซ่าฮัทพิซซ่าฮัทอยู่ไหนพิซซ่าฮัท หก
ให้ตรงนี้ก่อนตรงนี้ก่อนตรงนี้ก่อนดีกว่า โลภมากไป
ป้าไม่เจอ สิจีบ
หนูทักเลยโลภมากไป
โลภมากไปหน่อย โลภมากไปหน่อย ซับเวย์ ลีรอดไหม
รอดเพชรก็รอด
เฮ้ยลี่
KFC ตรงนี้ก่อนตรงนี้ก่อนหยุดก่อนหยุดก่อน
ลี่
ไปเฮ้ยไป
เฮ้ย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  KFC
ไม่ได้
KFC อะไรป้าวิ่งเข้าเส้นชัยเฮ้ยเฮ้ย ป้ากลับมาได้ มันมีป้าได้หัวใจมาจากไหนไม่รู้ก็ถามว่าจะชุบชีวิตไหมป้าเลยตอบเยส ป้าได้ที่หนึ่งลี่ได้ที่สอง
ไป
มันถามว่าจะชุบชีวิตไหมป้าเลยชุบสิป้าได้หัวใจมาจากไหนไม่รู้หัวใจหนึ่ง นี่ไงเรานี่ไงเราป้าแสงเขี้ยวเวนาทีเฉียดฉิว KFC ดูหน้าตาป้า
จบที่50ถ้วยเลยดีกว่า
สุ่มเลย ได้ของเทพเลยไหม
แม่ดีกว่าเก็บก่อน
โถเนี่ยป้าเพิ่ม speed เข้าเส้นชัยก่อนลี่19 เฮ้ยมีอันนี้ ready แล้ว ready ไอ้กล่องสีนี่ ready รีบไปเอายัง
กล่องสีม่วงเหรอ
ใช่เอา ready แล้วทำไมไม่เห็นได้เลย
Ready
ไม่เห็นได้อะไรเลย ready แล้วอะ
Ready
เอาไปแล้วเอาอีกแล้วอันนี้ยูทูบเบอร์ปะเนี่ยไม่ใช่
ยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์ไปยูทูบเบอร์
เดเนียลนะเนี่ย
เดเนียลคือใคร
แล้ว
เดเนียลเดเนียลเดเนียล
หน้าเขาอยู่ไหนอะ โอ้โหเฉียดฉิว
วิ่งเอาตาย
รีบไปได้ไหมมิสเตอร์บีทมิสเตอร์บีท รีสังเกตนะมันจะมีหัวใจอยู่ข้างหน้า
แม่เออได้ปัดทิ้งไปแล้ว
มิสเตอร์บีท
อันนี้อะไร
ดีนิวดีนิวอะไรไม่รู้หัวอยู่คุณ เฮ้ยแต่อาจจะไม่ต้องใช้ก็ได้ปั๊บเอ้ยปั๊บป้าวิ่งเร็วกว่าเพื่อนลิลลี่
บัสสักเกียร์แตก
โอ้ ป้าวิ่งเร็วกว่าเพื่อนป้ามีหมาป้ามีหมาป้าได้ที่หนึ่ง
ป้าหนูจะสุ่ม
สุ่มเลย ไปสุ่มเลยป้ามีหมาป้าเลยวิ่งเร็วกว่าเพื่อน เนี่ยเพื่อนไม่มีหมาป้ามีหมา
หนูตัวเดียว
ป้าได้ที่หนึ่ง
ตัวเดียวกับป้าเลยเนี่ย
เอางั้นรีสุ่มได้อีกตัวหนึ่งรีมีเยอะ รีได้สองตัวใส่สองเอ้ยโอ้โหอันนี้ตัวโหด
อีกตัวมา
เฮ้ยรีมีเงินเยอะ
คนมันรวยไป
คนมันรวยไหนดูสิไหนดูสิอยู่ไหนโอ้โหมีสามตัวเลยเหรอใส่มาสามตัวเลยเหรอโอ้โหมันต่างกันจริงๆแล้ววิ่งเร็วกว่าไหมในลองวิ่งแข่งกันสิ
โอเค one two three go
วิ่งเร็วกว่าจริงๆด้วยอ่ะ
โคตร double
ใส่สามตัวเลยเหรอ
คนมันรวย
คราวนี้เบรกให้ทันแล้วกัน คราวนี้จะเบรกทันหรือเปล่า ป้าไปสุ่มป้าไปเอาไอ้นี่
ป้าเขาจะไปกันแล้วบ๊ายบาย
4 3 2 1ไม่ทันแล้วป้าอยากไปปั๊มถ้วยบ้างอ่ะป้าไม่มีถ้วย
หนูปั๊มถ้วยตลอด
ไม่ทันแล้ว มา วิ่งแข่งกับป้า
ผู้อะไรเนี่ยเกมนี่เหรอ
โอ้ยป้าวิ่งช้า ไอตัวเด็กมีหมวกไอตัวเด็กมีหมวก ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วป้าอุ้ยป้าโลภจัด
ช่วยชีวิตได้หนึ่งครั้ง
เอารีชุบชีวิตต่อแล้ว เอาแล้วเอาแล้ว
ไปผิดด้านอีก
นั่นแหละถูกแล้วถูกแล้วนั่นแหละเดี๋ยวมันจะล่วงลงไป โอ้วิ่งต่อ เราไปแอบดูลี่กันนะครับลี่ชุบชีวิตมาแล้ว เราไปแอบดูลี่กันลี่จะเข้าที่หนึ่งไหมอีกนิดเดียว
แค่เข้าที่หนึ่งไปแล้ว
เพื่อนเข้าที่หนึ่งไปแล้วโอ้โห โอ้ลี่วิ่งผิดด้านเหรอเมื่อกี้เนี่ยปะโถ แล้วทำไมลี่อยู่ไกลขนาดนั้น
ที่วิ่งผิดด้าน
เอา
อันนี้เป็นที่สาม
ลี่เป็นที่สามลี่ไป โอ้โหปะโถอุตส่าห์รีบวิ่งอย่างรวดเร็วใช่ไหมคะ เอ้าเกือบ ไป
ที่สามไม่ค่ะเลยเมื่อกี้
ที่สามเลยค่ะ
เกือบเบรก
ปะโถ
เมื่อกี้เบรกไม่ทัน
แต่เมื่อกี้เกือบทะลุนะถ้ารีบวิ่งถูกด้านนี่ชนะละอีกเกมหนึ่ง อ่ะอีกสักเกมนึงเราต้องไปได้เฮ้ยรีบมี4ตัวเลยเหรอ
เบรกแตกไม่ไหวแล้วนะ
รีบไปเอาจากไหนมาอีกตัวหนึ่งอ่ะ
มันรับเคสได้ตรงนี้มา
อ๋อนี่เพชรเหรอนี่ปลาใส่บ้างปลาใส่บ้าง
ป๊าป๊าไม่ใช่สองไว
เพราะว่ามี 2ตัวมีตัวใหญ่กับตัวนี้
้ มีสามมันแรงวิ่งเร็วกว่าว่านเขาเลย
เออว่ะเดี๋ยวมาคราวนี้แต่ประเด็นคือต้องเบรกให้ทัน ไม่งั้นลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดอันนี้อะไรเนี่ยโฆษณาเหรอเนี่ย ได้ดีดีดีแก้วน้ำแก้วน้ำ6 5 4 3โอ๊ยไปอยู่ตรงนี้กับพวกความชั่ว เพื่อนเฮ้ยเพื่อนทำนะเพื่อนคนเดียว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 
ให้เพื่อนรอดเลย
เอ้ยมันโกงด้วย
เพื่อนพี่จะเบง
เพื่อนใส่สปริง
เบรกก่อนแล้วกัน
สวัสดีสวัสดีเบรกก่อนเบรกก่อน
อีกนิดนึง อีกนิดนึง
เฮ้ยโอ้โหลี่แสงฟ้าไปอันหนึ่งด้วยนะเฮ้ยเพื่อนใส่สปริง
ก็หนูสับเกียร์แตกขนาดนั้นอะ
อาร์บีอาร์บีอยู่ไหนอะ เฮ้ยไปหยุดก่อนแล้วกัน
เอ้ยไม่มีอาพิษ
อ้า ยลี่
ตอนนั้นหนูก็
อย่าบอกนะว่า
ใช่
ตายทั้งคู่เลยเหรอ ปลาเข้าที่หนึ่งเหรอ
ใช่
จริงดิ
จริง
ไอ้คนนั้นก็ตายเหรอ
ใช่
ไอ้ประตูเฮ้ย เอาทำไมมันค้างเหรอ
เดินเข้าไปได้สิเดินเข้าไปเลยนี่ไง
เฮ้ยปลาคนเดียวเพื่อนตาย อ๋อมันกดดันที่มีรีบวิ่งตามมันแน่เลยมันก็เลยโดดเหมือนกัน ตายคู่เลยโอเคค่ะฝากช่องเลยค่ะจบแล้วค่ะ
ถ้ากดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับจะไปสอง
เดี๋ยวเราค่อยกลับมาวิ่งกันใหม่นะคะเดี๋ยวไปต่อpart 2ค่ะสวัสดีค่ะ